แฟนนางเอกบ่นโดนช่องเจ็ดดองลืม แถมยัดมุกดาลูกรักปาดหน้าเค้ก เกิดประเด็นน้อยอกน้อยใจในหมู่สาวกวิกหมอชิตขึ้นมาแล้วล่ะค่ะงานนี้ เหตุเกิดจากแฟนละครของนางเอกฝีมือดีทับทิม อัญรินทร์เกิดความเดือดดาลออกมาโพสต์ระบายถึงต้นสังกัดอย่างวิกหมอชิตที่ดองละครทะเลเดือดของสาวทับทิมมานานกว่าสองปี และยังไม่มีวี่แววจะได้ออนแอร์โดยมีการเลื่อนแล้วเลื่อนอีกเลื่อนไปเรื่อยๆ มีหนำซ้ำล่าสุดยังจับละครเรื่องใหม่ของนางเอกมาแรงมุกดา นรินทรรักษ์ที่เพิ่งถ่ายทำและยังไม่ปิดกล้องมาจ่อลงจอเสียบแทนในล็อตหน้าอีกด้วย จนแฟนๆบ่นว่าช่องไม่ใส่ใจและมองไม่เห็นค่าทับทิม ละครดีๆโปรดักชั่นงามๆแต่งตัวสวยๆอยู่ในเมืองไม่เคยได้เล่น จับลงแต่ละครบู๊เข้าป่าเข้าดงละครขัดตาทับ ถึงขั้นที่บอกว่าอยากเห็นทับทิมเป็นนักแสดงอิสระไปเลยจะดีกว่า เพราะหมดอารมณ์ไม่อยากดูละครช่องเจ็ดแล้ว งานนี้มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์เพียบ ทั้งฝ่ายที่เห็นด้วยและอีกฝ่ายที่มองเห็นว่าแฟนๆควรยอมรับความจริงว่าทับทิมนั้นไม่อยู่ในกระแสแล้ว ดังนั้นเป็นธรรมดาที่ช่องต้องมองคนที่กำลังอยู่ในกระแสมากกว่า กลายเป็นดราม่าติดเทรนด์อีกเรื่องอยู่ในขณะนี้